สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรานักศึกษาคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาวิชาการพัฒนาชุมชน ห้อง 4 ค่ะ
วันนี้เราอยู่กันที่วัดภูธรอุทิศารามนะคะ เป็นวันสารทเดือน 10หรือที่เรียกกันว่าวันส่งตายาย เชิญรับชมได้เลยค่ะ
วันสารทเดือน 10เป็นประเพณีที่คนไทยทั่วทุกภาคให้ความสำคัญ ภาษาท้องถิ่นเรียกว่าวันชิงเปรต มีการทำบุญที่วัดสองครั้ง ครั้งแรกวันแรม1ค่ำเดือน10เรียกว่าวันรับเปรต ครั้งที่สองวันแรม15ค่ำเดือน10เรียกว่าวันส่งเปรต การทำบุญทั้งสองครั้งเป็นการทำบุญที่แสดงถึงความกตัญญูต่อบุพการี ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว โดยอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ไปให้วิญญาณของบรรพบุรุษที่ตกอยู่ในเปรตภูมิ เมื่อถึงวันแรม15ค่ำเดือน10จะมีประเพณีสำคัญที่เราทำก็คือ วันฉลองหมับ หรือที่เรียกกันว่าพิธีผ้าบังสุกุล มีการทำบุญเลี้ยงพระ ขนมเดือน10จะมี5อย่างหลักๆที่สำคัญ ขนมลาเป็นสัญลักษณ์แทนเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม ขนมพองเป็นสัญลักษณ์แทนแพสำหรับผู้ที่ล่วงลับใช้ในการเดินทาง ขนมกงหรือขนมไข่ปลาเป็นสัญลักษณ์แทนเครื่องประดับ ขนมเจาะรูเป็นสัญลักษณ์แทนเงินในการใช้จ่าย ขนมบ้าเป็นสัญลักษณ์แทนสะบ้าสำหรับเล่นในวันสงกรานต์ การตั้งเปรตเสร็จจากการฉลองหมับและถวายภัตตาหารแล้ว ชาวบ้านจะนำขนมอีกส่วนหนึ่งไปวางไว้ เรียกว่าการตั้งเปรต เพื่อแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลเป็นทานแก่ผู้ที่ล่วงลับ ไม่มีญาติหรือญาติไม่มาร่วมทำบุญ การชิงเปรตจะทำตอนตั้งเปรตเสร็จแล้ว และเชื่อว่าหากใครได้กินของเหลือจากการเซ่นไหว้บรรพบุรุษ จะได้รับกุศลเป็นสิริมงคลแก่ตนเอง